ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสู่พระธาตุนาดูนครับแห่งอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ Welcome to Na doon District Mahasarakham Province Thailand and that is uh Na doon Pagoda, one landmark in Mahasarakham. สาธุคำสวดพระเจ้าทันใจครับ ใครอยากขอหยังขอได้ครับ พระธาตุนาดูนอดุมชุดาส
กับพระธาตุนาดูน
ไม่ไงขอขออะไรเมื่อกี้
ไม่ได้ของก็เนี่ยสัพพโรคสัพพภัย
เออ
อ่ะ ขอให้สุขภาพดี หวังสิ่งใดปรารถนาหน้าที่การงาน ครอบครัวอ่ะรูปถ่ายกับแม่แม่จะถ่ายอันเนี้ยพระธาตุนาดูน
เออ มา
ถ่ายเบื้องหลัง
โอเค หนึ่ง สอง สวยมาก หนึ่ง สอง โอเค อันนี้เป็นมุมหน้าครับ ด้านหน้าครับ The in front of the temple Na doon Temple อืมสวยมากครับ very beautiful pagoda. First, take off your shoes. เออฮ้อนฮ้อน For the floor is very hot.